นี่ เห็นไหมครับแดงดำนะครับคือคอนเซปต์ของคันนี้มาพร้อมนะครับกับยาง Lenso เหมือนที่ไฟหน้าก็คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาจะวิ่งแบบนี้นะสวัสดีครับวันนี้เจมส์นะครับหรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเจมส์จะพาทุกท่านนะครับนี่มาเจอเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย ไฟหน้าอย่างนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ Ranger XLT Next Gen นะครับตัวนี้นะครับเป็น Next Gen แล้วนะครับ แรงม้าของเขาตัวนี้มาในพร้อมกับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จะแรงนะครับกว่าตัวเดิม ตัวเดิมเนี่ยเป็น สองจุดสอง ก็จริง แต่ว่าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับต้องบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงไม่พอนะครับ พัดลมก็แยกเป็นไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับทำให้ไม่กินกำลังเครื่องนะครับ ในราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ชุดแต่ง F-Sport แบบนี้แต่งไฟหน้าแบบนี้นี่เราเห็นไฟหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเจมส์จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันนะครับไป อย่างแรกครับหน้าตาของเขาเราเห็นเลยนะครับว่า เฮ้ยกระจังหน้าเปลี่ยนเนาะชุดหน้าเนี่ยเปลี่ยนหน้าตามันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นชุดครอบนะครับ ของเจ้าตัวนะครับ ชุดแต่งเนี่ยครับ F Sport นะครับอ่า F Sport หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะครับ มีไฟเรียงอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเอ่ย หน้าตาแบบนี้จะไม่เหมือนกับชุด Y นะครับ ชุด Y เนี่ยก็จะแตกต่างกันไป F Sport ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ชุดครอบตัวนี้ก็จะมาทั้งชุดมาเลยเห็นไหมครับ F O R D ตรงนี้นะ เออ เห็นไหมมันครอบไปเลยเห็นไหมครับ ครอบเข้าไปเลย นะครับ นี่นะครับ คิ้วอย่างนี้สัญลักษณ์ตัว C ข้างล่างเนี่ยกันชนข้างล่างก็เนี่ยนะครอบมาครับ ถึงตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ F Sport นะ เราก็จะติดแผ่นป้ายทะเบียนตรงนี้นะ แล้วก็ มาครับมาถึงตรงนี้ ไฟเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเจมส์จะพาดูครับว่ามีความแตกต่างไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเจมส์เปิดประตูก่อนครับ นี่ เห็นไหมครับ ไฟเรามีลูกเล่นนะ ไฟหน้าอ่าตัวนี้คือไฟแต่งตัว C-Cam นะครับ เห็นไหมเอ่ย สวยนะครับ สวยขึ้นจากเดิมนะครับ มีมิติมีลูกเล่นขึ้นนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยก็เป็นอ่ายังเป็นไฟ แอล อี ดี ปกตินะ เออ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็ ถือว่าคันนี้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยดูแปลกนะ ดูดุดัน แปลกตานะครับ แล้วก็ข้างบนครับ นี่สกู๊ปฟิตนะครับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มาด้วยตัวของเจ้าแรดแดงนะครับ แดงดำนะครับคือคอนเซปต์ของคันนี้นะครับ เราจะเห็นได้นะครับเนี่ยไอตัว C ตรงนี้ก็เป็นแดงนะครับแรดก็เป็นแดงตรงนี้ก็เป็นแดงนะครับ แดงดำนะครับ ก็ทำให้รถอ่ะดูดุดันนะอ่ะเรามาดูด้านข้างครับ ตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าไอ้ตัวไฟตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ ติดไฟเลี้ยวด้วยนะ อันนี้ไฟหน้าก็คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาจะวิ่งแบบนี้นะ อ่าเป็นมิตินะครับทำให้รถเนี่ยมีลูกเล่นที่หลากหลายนะครับ ก็มาพร้อมกับคิ้วนะครับ คิ้วล้อหกนิ้วแบบเรียบนะครับ แล้วก็นี่ก็คือกระจกของเรานะครับ ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับ มาในล้อแม็ก Lenso นะครับ มาพร้อมนะครับกับยาง Lenso เหมือนกันนะครับ อาร์ ที นะครับ นะรถ terrain นะครับ ก็ มาในไซส์ของตัว สองหกห้า นะครับ หกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นะ ส่วนคนที่จะชอบดุๆกว่านี้ก็อาจจะใส่เป็นไซส์ยางที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อาจจะใส่เป็นเอ่อ เอ็ม ที อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็อยู่ที่ไซส์ยางดอกยางความดุอะไรเนี่ย แล้วแต่เราชอบ ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะครับอ่ะ ครับมาต่อที่ด้านข้างครับ ด้านข้างเราจะเห็นนะครับลายสติกเกอร์เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแรดนะครับ ก็เข้ากับตัวนะครับ ฝากระโปรงเขาแล้วก็เข้ากับคอนเซปต์ของเขานะครับเนาะก็เป็นแดงดำเป็นแรดแล้วก็นะครับเจ้าตัว XLT เนี่ยก็ยังเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นของ Ford นะครับที่ โช้คนะครับนี่เรามาดูได้เลยนะครับ โช้คเนี่ยอยู่นอกคัสซีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับพอโช้คอยู่นอกคัสซีเนี่ยทำให้ความหนึบความเกาะของตัวรถเนี่ย มีมากขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Next Gen Ford เนี่ยในรถกระบะเนี่ยโช้คอยู่นอกเชสซีทุกรุ่นนะครับผมก็ทำให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยสูงขึ้นนะครับ ก็ฉีกคู่แข่งเข้าไปอีกนะครับ ก็ดีเยี่ยมนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยขับรถนะครับด้วยความมั่นใจนะ ก็ ใส่กันไปเนี่ยร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยหกผมว่ายังนิ่งๆกันอยู่นะ แต่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใครที่ขับรถด้วยความเร็วนะครับ ก็เป็นห่วง ส่วนนะครับ roll bar เหล็ก ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับที่มาเพิ่มความดุดันนะครับให้กับตัวรถนะ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เป็นตัว Outlander ตัวยอดฮิตเนาะด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นนะครับอ่ะเริ่มที่ไฟกันเลยครับ ไฟตัวนี้อันนี้เป็นไฟหลอดนะครับเออ ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะ เห็นไหมเอ่ยยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟท้ายอะครับผม ก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะเรามี part แต่งอยู่ ก็ถ้าลูกค้าอยากแต่งเป็น แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เราสามารถแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะฝาฝาท้ายครับ ฝาท้าย FORD ตรงนี้เนี่ยก็จะเว้นไว้นะครับ เว้นโลโก้ Ford ไว้เพื่อว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับเออแล้วก็มีการเล่น detail นะครับ ของสีแดงกับสีดำนะครับ เพื่อให้มันดูเด่นขึ้นนะ แล้วก็คำว่า Ranger ตรงนี้ก็มีการติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับนะในอักษร Ranger ก็เพื่อให้มันดูเด่นขึ้นนะครับ แดงดำนะครับคอนเซปต์ตามคอนเซปต์แล้วก็ ในส่วนของ กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Outlander เหมือนกันนะ เป็นตัวแขนโอบนะ ตัวนี้ครับ มันอยู่ที่ความชื่นชอบนะของแต่ละท่าน บางท่านเนี่ยก็ไม่ชอบให้มีแขนโอบตรงนี้ ส่วนบางท่านเนี่ยก็ชอบเพราะว่ามันก็จะ save มุมเราได้อีกทางหนึ่งนะครับ ก็อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยของผมในคันเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากได้เนี่ยครับโอบมาเลยนะครับ เพราะว่า เคยมีประสบการณ์นะครับ ถอยแล้วเนี่ยท้ายมันเบียดนะ พอมีตัวนี้เนี่ยก็ สบายใจขึ้นเยอะนะครับผม อันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับ ข้างใต้รถครับ เราก็จะมียางอะไหล่นะ มียางอะไหล่อยู่นะ ภายนอกนะครับตัวรถนะครับคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงครับผม ภายในครับของเจ้าตัว XLT นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ตรงคอนโซลนะครับ ก็สวยงามนะครับ หน้าจอก็จะเป็น สิบ นิ้วแล้วนะครับ หน้าปัดก็ เรียบร้อยครับ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ ตรงคันเกียร์ครับ คันเกียร์ตรงนี้เนาะ ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้คือตัวปรับโหมดนะครับ อ่า ตัวนี้คือตัวปรับโหมด ตรงนี้คือ traction control ก็เปิดอยู่นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน พิเศษ XLT เรายังมี wireless charger นะครับ วางเป็นแท่นอย่างนี้ให้เลยนะ ผมมองว่าก็วางง่ายใช้ง่ายนะครับ นะมาพร้อมกับ ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี Type C แล้วก็ช่องวางแก้วอีก สอง ช่องนะครับ ส่วนนะครับที่เราเห็นนะ ช่องตรงนี้ ที่เราเห็นช่องตรงนี้เนี่ย เราสามารถซื้อที่วางแก้วเพิ่มได้นะครับ มาใส่ได้นะ ไม่ใช่ว่ามันมีโบโบไว้เฉยๆนะครับ ซื้อที่วางแก้วมาติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ส่วนเบาะเนี่ยก็ยังเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ ผมมองว่าก็สวยแล้วก็ตัวนี้น่าจะทำความสะอาดไม่ยากนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซีเรียสนะครับกลัวว่ามันจะเลอะมันจะนู่นนี่นั่นก็ หุ้มเบาะเนาะก็อันนี้เจมบริการให้ได้นะครับ สามารถที่จะเป็นหุ้มเบาะหนังได้ อันนี้ลูกค้าก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับพวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับนะ multifunction ภายในครับก็คร่าวๆนะ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า XLT คันนี้นะครับ แต่งชุดแต่ง F-Sport นะครับ หน้าตาแปลกๆ ดุๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับ roll bar เหล็กและกันชนท้ายเหล็ก ก็ทำให้มันเสริมมิตินะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันนะครับ แถมยังมาพร้อมกับ Lenso Max สิบแปด แล้วก็ทำไฟมาด้วยเห็นไหมเอ่ยอ่าเราทำไฟมาด้วยนะครับนี่ไฟแถวล่างก็สวยนะครับ มีทางด้านข้างด้วยนะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มนะตัวนี้ขี่ไปก็สวยแล้วก็จัดเต็มแน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากแต่งแบบนี้อยากได้คันนี้นะครับ ก็สามารถถามเจมเข้ามาได้เลยนะครับ inbox หรือว่าโทรเข้ามานะครับที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง หก หนึ่ง นะครับ เจมหรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ ก็ยินดีที่พร้อมจะให้คำแนะนำ นะครับ พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับตัวรถในทุกๆมิตินะครับผมอ่ะและเดี๋ยวนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ